สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนคำกริยานั่นเองนะครับนั่นก็คือ verb นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ part of speech นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้เรียนนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับคำ adjective นะครับนั่นก็คือคำคุณศัพท์นะครับวันนี้เราจะมาเรียนต่อกันเรื่องของคำกริยานั่นเองนะครับคำกริยาคืออะไรมีอะไรและใช้อย่างไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ ง่ายๆนั่นเองนะครับโอเคเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับคำกริยาหรือ verb นะครับก็คือคำที่แสดงการกระทำของประธานนะครับหรือสภาพความเป็นอยู่นะครับคือแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ verbs นะครับคำกริยานะครับสามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับซึ่งมันก็มีเยอะกว่านี้นะครับเอาสองกลุ่มหลักๆก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหนึ่งนั้นก็คือ main verbs นะครับก็คือเป็นคำกริยาที่บอกการกระทำนะครับซึ่งกริยาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นกริยาแท้นั่นเองนะครับนั่นก็คือกริยาหลักนะครับ เช่นนะครับ come นะครับแปลว่ามานะครับตัวอย่างประโยคก็คือเช่นนะครับ The students always come to class late. The students always come to class late นะครับ แปลว่านักเรียนน่ะมาเข้าห้องสายอยู่เสมอนั่นเองนะครับ come ก็คือกริยาหลักนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ give give นะครับแปลว่าให้นะครับตัวอย่างประโยคก็คือ the teacher gave the students a lot of homework แปลว่าคุณครูเนี่ยให้การบ้านนักเรียนเยอะมากนะครับ สังเกตประโยคนิดนึงก็คือคำว่า give ตัวนี้นะครับในประโยคจะเป็น give นะครับ give นะครับแปลว่าให้นะครับเป็นเป็นกริยาช่องสองนั่นเองนะครับซึ่งก็บอกถึงเรื่องของอดีตนั่นเองนะครับอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับก็เลยใช้ give give นะครับ โอเคต่อไปนะครับ play นะครับ she plays tennis very well. She plays tennis very well นะครับเธอเล่นเทนนิสดีมากเก่งมากนั่นเองนะครับ สังเกตนิดนึงก็คือ plays นะครับมี s นะครับแสดงว่าเป็น present tense นั่นเองนะครับประธานเอกพจน์กริยาเติม s หรือ es นะครับประธานเอกพจน์ก็คือก็คือประธานคนเดียวนั่นเองนะครับมันยังมีกริยาอีกมากมายนะครับอันนี้ก็นำมาเป็นตัวอย่างประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับสอง helping verbs นะครับก็คือเป็นคำที่ช่วยกริยาแท้นะครับเพื่อแสดงสภาพความเป็นอยู่ตามเวลาที่เกิดขึ้นนะครับเช่นนะฮะ Be นะครับก็คือเป็น verb to be นั่นเองนะครับ ก็จะมี be, is, am, are, was, were เป็นกริยาช่วยนะครับ แล้วก็เป็นกริยาหลักได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันก่อนนะครับ เช่น My father is watching a movie. My father is watching a movie. ก็คือพ่อของฉันเนี่ยกำลังดูหนังนั่นเอง is ตัวนี้นะครับเป็นกริยาช่วยนะครับ กริยาหลักมันก็คือ watching watch ที่แปลว่าดูนั่นเองนะครับ อยู่ใน present continuous นะครับบ่งบอกถึงกำลังกระทำอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ can นะครับ can could นะครับ ก็เป็นกริยาช่วยเช่นกันนะครับ ที่แปลว่าสามารถนะครับ ก็เป็นกริยาช่วยเช่นกันนะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ My students can speak English very well. My students can speak English very well นะครับ ก็จะแปลว่านักเรียนของฉันนะครับ สามารถพูดอังกฤษได้ดีมากนะครับคือ can ตัวนี้เป็นกริยาช่วยนั่นเองนะครับ ส่วนกริยาหลักก็คือจะเป็น speak นั่นเองนะครับ ที่แปลว่าพูดนะครับ can เป็นกริยาช่วยนะครับ เรามาดูกริยาช่วยเพิ่มเติมนะครับ ได้แก่กริยาที่ไปทำหน้าที่ช่วยกริยาตัวอื่นนะครับ ก็จะมี is, am, are, was, were นะครับ แล้วก็ have, has, had นะครับ do, does, did แล้วก็ will, would, shall, should, can, could, may, might, must, need นะครับ ที่จริงมีทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสี่ ตัวนั่นเองนะครับ is am are was were นะครับ ถ้าเป็นกริยาหลักนะครับ จะแปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองนะครับ have has had ถ้ามันทำหน้าที่เป็นกริยาหลักนะครับ ก็จะแปลว่ามีนะครับ do does ก็จะแปลว่าทำ will would แปลว่าจะ shall should แปลว่าจะเช่นกัน แล้วก็ can could แปลว่าสามารถ may might อาจจะ แล้วก็อาจอาจจะนั่นเองนะครับ แล้วก็ must แปลว่าต้อง need แปลว่าต้องการจำเป็นนั่นเองนะครับ เหล่านี้นะครับเป็นกริยาช่วยนะครับ โอเค เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตว่านะครับจะเป็นกริยาแท้หรือเป็นกริยาช่วยนะครับ ก็ให้ดูว่าถ้ากริยาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ จาก ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ อยู่ในประโยคเพียงลำพังนะครับ ไม่มีกริยาอื่นมาร่วมด้วยนะครับ ก็จะเป็นกริยาแท้นะครับ แต่ถ้ามีกริยาอื่นมาร่วมอยู่ด้วยนะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยนั่นเองนะครับ เช่นนะครับ Linda is a beautiful girl. Linda is a beautiful girl นะครับ ก็จะแปลว่าลินดาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยนั่นเองนะครับ is ตัวนี้เป็นกริยานะครับ แล้วก็เป็นกริยาแท้นะครับ เป็นกริยาแท้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มาจากใน ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ที่บอกมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ส่วนประโยคที่สองนะครับ Linda is drinking water.
Linda is drinking water นะครับ ก็จะแปลว่าลินดาเนี่ยกำลังดื่มน้ำนะครับ is ตัวนี้เป็นกริยาช่วย ส่วนกริยาแท้นะครับก็คือ drink นะครับ drinking นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ verbs นะครับกริยานะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงตาม tense ตามรูป tense นะครับกาลนะครับ เช่น ปัจจุบันกาลอดีตกาลอนาคตกาล และตามพจน์ของประธานนะครับ หมายความว่าถ้าเป็นอดีตนะครับก็จะเปลี่ยนรูปของกริยานะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับก็จะเปลี่ยนรูปนะครับไปตามพจน์ของประธานนะครับ หมายความว่า หนึ่ง คนเติม s หรือว่า es นะครับสองคนขึ้นไปไม่เติมนะเป็น tense ปัจจุบันนั่นเองนะครับ ส่วนอดีตกาลก็คือเป็นกริยาช่องสองนะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ Ben, Game, Pon, Atom and Om นะครับ are friends นะครับ Ben, Game, Pon, Atom and Om are friends นะครับ ก็จะแปลว่า Ben Game Pon Atom และออมนะครับ เป็นเพื่อนกันนั่นเองนะครับ are เป็นกริยาหลักนะครับ Ben นะครับ studies mechanical engineering. Ben studies mechanical engineering นะครับ ก็จะแปลว่า Ben นะครับ เรียนวิศวกรรมเครื่องกลนั่นเองนะครับ เป็นกริยาหลักนะครับ เห็นไหมเติม es แสดงว่าเป็น present tense นะครับ แล้วประธานคนเดียวนะครับ ก็เลยเติม s หรือว่า es นั่นเองนะครับ อี พี ต่อๆไปนะครับ เราอาจจะมาเรียนการเติม s หรือว่า es นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Game has a great computer talent. Game has great computer talent ก็จะแปลว่าเกมมีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์นะครับที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ has เป็นกริยาหลักนะครับ ที่แปลว่ามี โอเคนะครับ ต่อไปนะครับพลนะครับ plays basketball every evening นะครับพล plays basketball every evening นะครับ ก็จะแปลว่าพลเนี่ยเล่นบาสทุกเย็นนั่นเองนะครับ plays plays เป็นกริยาแท้นะครับ เติม s เห็นไหม แสดงว่าประธานคนเดียวนะครับ เป็น present tense นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Atom is the most intelligent among his friends นะครับ ก็จะแปลว่าอะตอมเนี่ยฉลาดที่สุดในบรรดาเพื่อนๆของเขานะครับ is ตัวนี้เป็นกริยาหลักนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Om likes music ก็จะแปลว่าออมเนี่ยชอบดนตรีนั่นเองนะครับ likes เห็นไหมเป็นกริยาหลักนะครับ ต่อไป Game and Om joined the music club. Game and Om joined the music club นะครับ ก็จะแปลว่าเกมและออมเนี่ยเข้าร่วมชมรมดนตรีนั่นเองนะครับ เห็นไหมจอยตัวนี้จะมี ed นะครับครับ แสดงว่าเป็นอดีตนะครับ เป็น past tense นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ Pim and Beam are senior students. Pim and Beam are senior student นะครับ Pim และ Beam เนี่ยเป็นรุ่นพี่นะครับ senior ก็คือรุ่นพี่นั่นเองนะครับ are เป็นกริยาหลักนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ Ben took a part-time job as a waitress นะครับ เบนรับงานหรือว่าทำงาน part time นะครับ เป็นพนักงานเสิร์ฟนั่นเองนะครับ waitress นะครับ พนักงานเสิร์ฟ took ตัวนี้ก็เป็นกริยาหลักนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ I walk to school. I walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียนนะครับ walk ก็คือเป็นกริยาแท้นะครับ ต่อไป you are a doctor. You are a doctor. คุณเป็นหมอ เป็นคุณหมอนะครับ are ตัวนี้ก็เป็นกริยาแท้นะครับ ต่อไป they sing beautifully. They sing beautifully นะครับ ก็จะแปลว่าพวกเขาร้องเพลงอย่างไพเราะนะครับ sing ตัวนี้ก็คือเป็นกริยาหลักนะครับ ที่แปลว่าร้องนั่นเอง ต่อไป they eat rice. They eat rice. พวกเขากินข้าวนะครับ กินตัวนี้นะครับ eat เป็นกริยาแท้นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นกริยาช่วยนะครับ เราก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เห็นไหม helping verbs นะครับ เราก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ ถ้าเป็นกริยา สอง ตัวแบบนี้นะครับ กริยาตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นกริยาแท้ แล้วก็อีกตัวเป็นกริยาช่วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำกริยาภาษาอังกฤษนะครับ หลักๆแล้วก็จะมี สอง กลุ่มใหญ่ๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกเยอะนะครับ ก็เรียนแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อความเข้าใจง่ายและไม่ยากเกินไปนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ